3
ซับปูเยสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องอะไรไม่รู้เลยไปตั้งชื่อใหม่ก่อน <laughs> ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ ช่องอะไรไม่รู้นะครับ วันนี้พอดีเมื่อกี้นะครับ ไปตลาดนัด แล้วก็ไปเจอของมา มีสองอย่าง นี่อ่ะเอาของตัวให้ดูก่อน
อ่ะนี่สตรอเบอรี่นะคะทุกคนลูกใหญ่มาก
นี่ใหญ่สุดเลย
นี่ไม่ก็แบบประมาณนี้
นี่
แบบแกมันใหญ่มาก
เห็นปะ
นี่
อ่ะกับ
ใหญ่มาก
อันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนทายราคา
ทายราคากันนะคะคอมเมนต์ทายราคากัน
มีสองไซส์กับไซส์นี้
นี่
ไม่ได้น้อยหน้านะ แต่เห็นไหม
ไซส์แบบน่ารักน่ารักนะคะทุกคน
ประมาณนี้นะฮะ
แล้วมันก็ค้ามาแบบประมาณลูกประมาณนี้
ใช่ ค้ามาทุกคนแบบนี้ด้วยนะ พี่เข้าใจดีแหละ
แถมให้ด้วยเหรอแถมให้กี่ลูกอะ
สัก 4-5 ลูก นะครับใจดีมาก
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันว่าเนี่ยลูกใหญ่กับลูกเล็กอ่ะมันต่างกันยังไงนะ
สวยมากเลยนะทุกคนนี่
ขอลูกใหญ่ๆบึ้มๆอันนี้นี่
เอาลูกใหญ่อ่ะเดี๋ยว
ให้ตัวก่อนลูกใหญ่
ไม่ของหนูก็มี
ขอลูกใหญ่
นี่ ล้างแล้วนะ
ล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนนี่นะให้ดูก่อน
กัดแล้วนะ
เห็นปะ
<laughs>
ช่ำๆ
มันหวานนะเธอ หวานไหม ตัวมันหวาน มัน แบบว่ากัดเข้าไปแล้วมันเหมือนแบบ ละลายแล้วนะ
อร่อยกว่าของ500เขาก่อนที่ซื้อ
ใช่
ทายราคามาก่อนนะทุกคน ลองทายราคาเล่นๆมาว่ากล่องใหญ่อันนี้นี่กล่องใหญ่ให้ดูก่อน อันเนี้ยเป็นกล่องใหญ่ หนึ่งกล่อง ให้ทายมาว่าราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอชิมกัน
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ลูกไม่ได้ชั่งล้างมา
เกือบกิโล
มันเยอะมากนะทุกคน ประมาณไม่ต่ำกว่า 20-30 ลูกอะลูกใหญ่นะ
อร่อยมาก มันไม่เปรี้ยวนะคะ มันหวานฉ่ำอ่ะ หรือว่ามันใกล้จะแบบหมดฤดูมาแล้ว
ใช่มันก็จะหมดแล้ว
พ่อค้าบอกว่ามันคือ1,080นะคะทุกคนลูกนี้
พระราชทาน80
เขาบอกว่าที่มันลูกใหญ่เพราะว่ามันออกก่อนใช่ไหม มันออกก่อนเพื่อน พอมันออกก่อนแล้วมันถึงจะเป็นลูกเล็ก ใช่ไหม
เนี่ยอันนี้ลูกเล็กเดี๋ยวเอามาใกล้ๆเดี๋ยวมาใกล้ๆก่อน นี่นะทุกคน เดี๋ยวจะลองชิมลูกเล็กดูเอาลูกเล็กๆเลยอันนี้ลูกเล็กๆเลย มันค้ากันนะทุกคน นี่เห็นไหมมันค้ากันมา แล้วมันก็จะมีไซส์นี้
อ้าว
เห็นไหมกินไม่ได้ เดี๋ยวลองชิมลูกเล็กกัน
อารมณ์แบบ อันนี้สำหรับหนูนะ มันหวานอมเปรี้ยวอะ ใช่ไหม มันหวานออกเปรี้ยวๆนิดนึง
เอาเกลือมาชิมเกลือนะ
แบบมีความจิ้มเกลือด้วยนะทุกคน
พอดี มีเกลือเอาเกลือมาด้วยนะทุกคนนะ
โหเยอะ
ดูเลย ดูของที่ใส่ภาชนะแต่ละอย่าง
จิ้มเกลือแล้วอร่อยอ่ะ
ห้ามจิ้มเยอะ แต่จิ้มแล้วอร่อยขึ้น
จิ้มมันทำให้หวานขึ้น
อร่อย อ่ะ มาเฉลยกันดีกว่าทุกคนว่าเท่าไหร่ อ่ะเอาลูกใหญ่กัน
ลูกใหญ่ นี่เคยไปซื้อมานะ แบบราคาประมาณแบบ500กว่าบาท
ทั้งหมดเนี่ยทุกคนจานถ้วยชามนี้ทั้งหมดนะ ราคาอยู่ที่
ตึงตรึง
เท่าไหร่
50 บาทค่ะ
50 บาท
50 บาทนะทุกคนไม่ได้โม้จริงๆนะมัน50แล้วแบบ คือเนี่ยเราซื้อกับที่เขาปลูกเองเลยนะเขาบอกเขาปลูกที่ไหนนะดอยอ่างขางเชียงใหม่นะคะทุกคน
ดอยอ่างขางดอยอ่างขางใช่ครับ
เขาปลูกที่ดอยอ่างขางเชียงใหม่นะดู คือมันใหญ่มากอะทุกคนแล้วมันไม่ได้แบบว่านิดเดียว มันเยอะมากนะคะมันแค่50 บาทนะแบบ หน้าก่อนหน้านี้มัน60อะแล้วมันก็แบบตอนนี้มัน50ละตอนนี้60ตอนนี้ 50 บาท
อ่ะ ต่อไปให้ดูอันเนี้ย
นี่
ทุกคนทายกันว่าเท่าไหร่ แฮมนี้ มันมีเล็กแล้วก็กลางๆนะปนกันไม่มีไซส์ใหญ่นะตรงนี้นะ
อันนี้ มันมีเล็กกับกลางนี่นะคะไซส์ประมาณนี้เห็นไหม
ประมาณนี้ประมาณนี้ คำเดียวอ่ะใส่ปากคำเดียวอร่อยอร่อยเลย อันเนี้ย เฉลยราคา
เท่าไหร่คะ
นะ20 บาท
20 บาทนะทุกคนจริงๆนะไม่ได้โม้
ทุกคน ยกขึ้นมา
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ย50อันเนี้ย20ถ้าทุกคนจะเอาไปแบบเอาไปปั่นอะไรเงี้ยโอ้โห
<laughs> สมูทตี้ อร่อย
ใช่
เดี๋ยวไว้ ว่างๆเดี๋ยวเรามาทำ
ได้เดี๋ยวไว้ทำคลิป
สตรอเบอรี่ปั่นสมูทตี้
เดี๋ยวไว้ทำคลิปอีกคลิป